อันนี้ประกงประกับนี่เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้ว ใส่ประกับแต่ง
เฮ้ยสัตว์
โอ้โหเป็นไง
ตกใจตกใจ
โอ้โห
ตกใจจริงนะเนี่ย ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ อ่ะสวัสดีครับเราอยู่กับ รายการขายด่วนขายไวขายถูกที่สุดในประเทศไทยกับรายการเฮียตี๋จัดให้ TS Big Bike นะฮะวันนี้อยู่ผมเฮียตี๋และ
นกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
วันนี้สินค้านาทีทอง flash sale นาทีทอง
อ่ะ
นะ ขายแค่30วิเท่านั้น
30 วิ
30วิเท่านั้นเพราะว่าค่าตัวเราแพง
ครับผม
รู้อยู่หอมเกตหอมเกต แชมพู เปลี่ยนสีผมหรือครีมเปลี่ยนสีผม
อ่า ใช่
ยี่ห้อ แบรนด์หอมเกตเปิดซองมาปุ๊บเจอก่อนเลยครับเจอก่อนเลย
เปิบ
เจอก่อนเลยนี่เลยฝามาม่า
มาม่าเกต
มึงดมซองมึงแค่ดมซอง หอมไหม ฮะ หอมไหมนนท์
บางคนอาจยังไม่รู้มันเป็นคำราชาศัพท์เกตก็คือหัวหรือว่าศีรษะนั่นเองนะ
ไหนลองดม หอมไหม อ่ะ
ถูกถูกถูก
พอเปิดเข้ามาปุ๊บเรามีวิธีการใช้เรามีวิธีการใช้เสร็จปุ๊บเปิดมาอย่างนี้ นี่ ที่เด็ดมีถุง
ไอ้ใช่ไอ้นั้นมันใส่ข้อมือ
ใส่ไว้กันเลอะกันเลอะ
ครับเดี๋ยวมือเลอะเฉยๆที่จริงมันกันเลอะมันต้องผสมน้ำเนี่ย
กันเลอะ โธ่
อ๋อมันเป็นครีมเลย
มัน 2 in 1 ไอ้นก
แปรงเดี๋ยวแปรงเดี๋ยวไม่สุภาพ
เราปั่น
ผ่านครับ
นี่นะแล้วมันง่ายอย่างนี้นี่เองนะ
ครับผม ราดไปเลยเหมือนราดแยมอะครับ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ว่าอาหวีมันไม่ทันใจอะบางที
เอาแสบไหมเอาถามจริงเอาแสบไหม
ไม่แสบไม่แสบ
แสบไหม
แล้วผมบอกเลยว่าหอมนะ
หอมไหม
มันจะไม่เหมือนกับ ยากัดสีผมหรือยาย้อมผมทั่วไป
นี่จากหัวทองทองเมื่อกี้ทองแจ๋เลยนะ
ทองจ๋าเลย
เริ่มดำละ
ทองแจ๋เลย เอ้ยแล้วตอนแรกเรานึกว่า ของเขา
เอาหายเหลืองแล้วนะเอาจริง
ดูดิ
เอาจริงนะ
นี่ แค่คุณหวี แค่คุณหวีเท่านั้น คุณรู้สึกเลยถึงการเปลี่ยนแปลงเลย
ครับผม
เฮ้ยหู
โอ้โหหายไปแล้ว
เอ้าเมื่อกี้กี่นาทีอ้าวนี่กูใช้เวลากี่นาที
ไม่เกิน2 นาทีอะตอนเนี้ย
อ่ะกูใช้เวลากี่นาที
ครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกฉีกซองเลยนะ ฉีกซองหยิบฝามาม่า
ถ้าเกิดว่าย้อมจริงๆเนี่ย5 นาทีอะ5 นาทีเนี่ยจำ
เต็มที่5 นาที คือมันเร็วอะสะดวกต่อการใช้งาน แล้วใครชอบเที่ยวเงี้ยแบบวันรุ่งขึ้น
ไม่คุ้มนะพี่มันเสร็จเร็วนะผมว่าใครชอบเที่ยวเนี่ยไม่คุ้มเลย
ใช่ไม่คุ้มดิ5 นาทีเสร็จเลยอ่ะ ต้องมีเล้าลมสัก10 นาทีอะไรเงี้ยใช่ป่ะเนี่ย
เนี่ยคนละคนเลย คนละคนเลย จากเมื่อกี้แบบฝรั่งฝรั่งมา
ครับ
นะหลังจากที่อ่ะสรุปเลยกัน
ครับผม
ไม่ติดหนังศีรษะ
ครับ
อ้าวดูได้เลย
ดู
เนี่ย
นะ
เช็ดออกไม่ติดหนังศีรษะเลย
สีไม่เลอะ
ธรรมดา ธรรมดาเอาง่ายๆคือ มันไม่ดำไปถึงหนังศีรษะ มันทำปฏิกิริยากับผมอย่างเดียว
เออ นี่แล้วมันปกติมันต้องติดใช่ไหม
ใช่
นี่มันเช็ดออกได้เลย
ปกตินี่ถ้าย้อมนะหัวแม่งดำหูดำหมดอะ
นี่เช็ดออกได้เลย เนี่ยเอาจริงนี่มาดูเลย อ่ะมาดูเลยดำปะล่ะ
มา
ไม่มีเลย
ดูหนังหัว
ไม่มีเลยบอกแล้วมันไม่
อืม
ของเขาดีจริงๆ
ดำหรอก
โอ้โหดำเลยไหม
อะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยดูสิโอ้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ได้ ไอ้สัส
เอาแล้ว
ไม่มีเลย
พี่นกเห็นผมพี่ยัง
ฮะ
ยัง
ไม่มีเลย
พี่นกอยากเห็นผมพี่ไหม
ไม่มีเล
ตึดเลยทีนี้
ย
ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่นะ
ฮะ
นี่ไปล้วงเขม่าท่อมาเมื่อกี้
ใช่ไปรู้เขาเหมาท่อ
มันไม่มีติด
ไม่มีครับ
ไม่มีติดเนี่ย
ไม่มีติดหนังศีรษะเอาง่ายๆ
ไม่มีติดโอ้โคตรดีโคตรดี ใช้แล้วโคตรหล่อ
อ่ะ ก
เป็นไง
ลับมาเป็นนกจัดไปผมดำแล้ว ในหัวทองแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่
อ่ะ
โอ้โห ไง
นั่นนะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ยวบยวบ
ยุบยุบไม่ใช่
เฮ้ยมัน ไม่ชินตาว่ะ
มันผมดำใช่ไหม
ไม่ชินตา
ไปเอาสีทองมาย้อมกลับเลย
เดี๋ยวไม่ใช่เอาแบตเตอเลี่ยนมา
โอ้โห
ไม่ต้องแล้วรีวิว
ลากใส่อ่ะ
ไม่ต้องลากสายแล้ว
เอ้า โอเค
ครับผม
วันนี้ นะย้ำอีกครั้ง ยี่ห้อ
หอมเกต
นะคุณ search เข้าไปดูนะขายมีขายหมด Lazada Shopee
ดำมา
ดำเมี่ยมเลย
โอ้โห สุดยอด
อันนี้ จานที่แถมมาในหอมเกตเสร็จแล้วเราไป นะ
ง่ายง่ายได้เป็นไง
ง่ายได้แล้ววิธีใช้เสร็จแล้วเราก็ทิ้
ครับ
งเสร็จแล้วอันนี้ หวี หวีไป หวีอันนี้ อ้าวอาปาก แดง อ้าว จบ
ครับผม จบ
เสร็จ ง่ายได้ภายใน
5 นาที
เดี๋ยว
5 นาที5 นาที
ดำปี ดำปีหลี
ครับผม
ดำปีหลี นิ้วกูเนี่ยดำปีเลย
<laughs> ก็เขม่าอะ เขม่า เป็นลูกเขม่ามา
เฮ้ยมัน
ขอความรอหน่อยพี่นก นี่ไม่ใช่พี่นกจัดให้นะครับเนี่ยพี่นก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ว้าว รีวิว
อ่ะ
หลังจากรีวิวผลิตภัณฑ์ไปแล้วต่อไป
ครับผม
เราจะมารีวิวรถเข้ามา2คันไอสัตว์กู ไปหมดแล้วสติสมองเสมิง
<laughs>
Z1000 ปี
ครับ
2012
12
Z1000 ปี
ครับ
12 นะ เมื่อวานเราเปิดประมูลไปคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
ใช่
85,000 บาท
ใช่
นะไม่มี
ไม่มีใครจบ
เอ้ยพอดีสัญญาณเน็ตมัน ล่มก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นน่าจะมีคนจบไปหลัก
แต่ว่ามีคนนึงบอกว่าจะจบ100,000นะมีคนนึงจะจบ100,000นะเห็นบอกอยู่
Z1000 ปี 12ตัวแกนดั้ม
อ่ะ
ล้อหน้าหลังแดงยาง
ครับ
หน้าหลังใหม่ลอโซ่ เฮียรี่ลอโซ่
โซทู
2นะสปอร์ตไลท์มี crash bar มีท่อ slip-on ไทเทเนียม
ครับ
ปลาย CR Red Fix
ครับ
ชิวหน้าแต่งมีแล้วกระจกปลายแฮนด์มีแล้ว
ครับ
สภาพแบบนี้เขาเรียกว่าพร้อมซิ่ง
พร้อมใช้งานเลย
พร้อมซิ่งมาเท่าไหร่
ไม่อยู่ที่ 27,000 โล
27,000 โลเท่านั้น
ครับผม
นะอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง
อันนี้ประกับนี่เปลี่ยนมาใหม่หมดนะ ใส่ประกับแต่ง
เฮ้ยสัตว์
โอ้โหเป็นไง
ตกใจตกใจ
โอ้โห
ตกใจจริงนะเนี่ย
ล้อสีแดงเอฟเฟกต์ สปอตไลท์เปิดเลย
โอ้ โอเครู้เรื่อง
รถพร้อมใช้งานคันนี้
เราเคยขาย130,000 140,000
ใช่
สำหรับวันนี้
วันนี้
เราเปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
เอานี่อันนี้ เอาอ้ามืออ้ามืออ้ามือดิ ปุ๊บล้างหน้าล้างหน้า เขม่าท่อเขม่าท่อ
อยู่ที่
115,000 บาท
115,000 บาท
พูดผิดราคากัน
119,000 บาท
119,000 บาท
ใช่
และ cbr650f ปี 2018 คันนี้
ครับ
นะโปรโมชั่นไปเลย
อ่ะ
169,000 บาท
169,000 บาท
ปี 18 กูให้โปรโมชั่นไปเลยไอ้นก
นี่ออกรถ0
สีเทา
บาทเลยเนี่ย
เอาไปเถอะ
นี่ออกรถ0 บาทเลยเนี่ย169เนี่ย
เอาไปเถอะ อยากได้ก็เอาไป
อ่ะ
ให้ไป
ครับผม
ถูกๆนะท่อ slip-on ไทเทเนียม
ครับ
ปลายคาร์บอน
ใช่
พอคอ3 นิ้ว ชิวหน้าแต่ง
ครับ
สภาพเลี่ยมๆแบบนี้
ใช่เลี่ยมเลย
พร้อมซิ่งพร้อมซิ่งรถมือเดียว
อุ้ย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 โอ้โหหอบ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 
โอ้ยเฮ้ย
โคตรเอา
หอบหอบ โอ้โหมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นวะท่อ
169,000 บาท
169,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
ผลิตภัณฑ์อยู่ไหนเมื่อกี้ผลิตภัณฑ์มา
ผลิตภัณฑ์
และใครสนใจผลิตภัณฑ์ย้อมผมเปลี่ยนสีผม นะปิดผมขาวภายใน5 นาที นะที่นี่เลย นะ
ตามนี้เลย
เบอร์โทรศัพท์ตึ๊ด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 หรือ
ตามนี้เลย
search ไปที่หอมเกต
ครับผม
หอมเกต .com เพจหอมเกต Facebook
ครับ
นะ หอม
หอมหอมหอมเจ็ดหอมเจ็ด
เอาไง
เปลี่ยนผมขาวเป็นผมดำภายใน5 นาที
ใช่
อ่ะดูดำไม่ดำ ดูแล้วกัน ไปดูเลยไปใกล้
โอ้โห
ไปเว้ย